การปรับเบรครอกกับการตีเหยื่อปลอม นักตกปลามือใหม่หลายๆท่านมักเคยพบเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายในการตกปลา เช่น ปลาฮุบเหยื่อ พอวัดสายขาด คันหัก หรือวัดแล้วปลายังลากสายออกจากรอกได้อยู่ จนสะบัดเบ็ดหลุดหายไปต่อหน้าต่อตา หรือพามุดไปติดต่อ ซึ่งหลายๆ ครั้ง ต้นเหตุที่เรามองข้ามไปคือ การปรับหรือตั้งค่าเบรกของรอกไว้ สาเหตุที่สายขาด คันหัก หลายครั้งที่จากการปรับหรือเซ็ทเบรคแข็งเกินไป เมื่อแรงวัดกับแรงสะบัดของปลาปะทะกัน ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ หลายๆ คนมองว่าการตั้งค่าเบรกมันไม่น่าจะมีอะไรตายตัว และจำเป็นขนาดที่จะต้องสนใจมันด้วย ที่จริงแล้ว การตั้งค่าเบรกนี่แหละ คือเรื่องธรรมดาธรรมดาที่มีส่วนทำให้นักตกปลาพลาดการได้ปลา หรือไม่ได้ตัวปลาหลังจากการชาร์จเหยื่อของปลาแล้ว การตั้งค่าเบรกแข็ง ปานกลางหรืออ่อน จึงมีความจำเป็นกับการตกปลาด้วยเหยื่อปลอม ซึ่งก็มีแนวทางดังต่อไปนี้ แรงในการเข้าชาร์จเหยื่อของปลา ตรรกะที่ว่านักตกปลาไม่สามารถจะทราบได้ว่าปลาที่จะเข้าชาร์จเหยื่อนั้นจะชาร์จเหยื่อแรงขนาดไหน ปลาที่เข้าชาร์จเหยื่อจะมีไซส์ขนาดใด ใหญ่หรือเล็ก อาจจะไม่จริงเสมอไป เพราะรูปแบบการตกปลาด้วยเหยื่อปลอมในปัจจุบัน และผลจากการวิจัยของผู้เชี่ยวชาญ ทั้งจากนิสัยของปลา การล่าเหยื่อในแต่ละเวลา และสภาพอากาศ สามารถทำให้นักตกปลาคาดคะเนได้ว่าเหยื่อประเภทไหนที่มีโอกาสที่จะพบการชาร์จเหยื่ออย่างรุนแรงของปลาในหมายนั้นๆ ดังนั้นการตั้งค่าเบรกที่เหมาะสมที่สุดกับสภาวะการตกปลา จึงนับว่าเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง การตกปลาล่าเหยื่อไม่ใช่ปลาทุกประเภทจะชาร์จเหยื่อแรงเหมือนกันไปหมด ปลาช่อน ปลาชะโด ปลากระสูบ ปลากระพง ก็มีลักษณะการเข้าชาร์จที่แตกต่างกันออกไป หรือแม้กระทั่งปลากาย ปลาอื่นๆ ก็มีลักษณะการชาร์จที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว ปลาประเภทเดียวกันแท้ๆ แต่ลักษณะการชาร์จเหยื่อใต้น้ำกับชาร์จเหยื่อบนผิวน้ำก็ยังเข้าชาร์จด้วยความแรงที่แตกต่างกันออกไป ในการตีเหยื่อปลอมหมายเดียวกัน นักตกปลาไม่สามารถกำหนดเจ้าตัวปลายสายได้ว่าจะเป็นปลาอะไรมากินเหยื่อปลอม เพราะในธรรมชาติเรื่องผิดคิวสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ทั้งหมดนี้จึงเป็นคำตอบที่ว่า นักตกปลาควรจะตั้งค่าเบรกแบบไหนที่เหมาะสมที่สุดกับการใช้งานของเรา โดยการตั้งค่าเบรกอาจจะตั้งค่าให้เหมาะสม โดยใช้สภาพหมาย หรืออุปกรณ์เป็นตัวกำหนด จึงอาจแยกได้2แบบดังนี้ 1. การตั้งค่าเบรกให้เหมาะสมกับสภาพหมาย สภาพหมายธรรมชาติ การตกปลาล่าเหยื่อในหมายธรรมชาติ เช่น เขื่อน ทะเล หรือการตกปลาบนเรือในหมายธรรมชาติ นักตกปลาส่วนมากจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ ดังนั้นการตั้งค่าเบรกควรจะตั้งค่าให้อยู่ในระดับที่แข็งพอสมควร แต่ก็ให้พอที่ปลาจะสามารถลากสายออกไปได้ เนื่องจากนักตกปลามีโอกาสที่จะพบกับการชาร์จเหยื่อของปลาในหมายธรรมชาติที่ค่อนข้างรุนแรงถึงรุนแรงมาก การตั้งค่าเบรกควรตั้งอยู่ในระดับปานกลางค่อนข้างแข็งเอาไว้ก่อน และไม่ควรตั้งเบรกอ่อน แล้วค่อยปรับเอาภายหลังจากการชาร์จหรือวัดปลา เพราะปลาที่ชาร์จเหยื่อปลอม มีโอกาสเข้าชาร์จเหยื่อด้วยความเร็ว และกระชากออกไปสุดแรง ซึ่งการกระชากและการกระโดดขึ้นเหนือน้ำของปลาล่าเหยื่อนี่เอง หากนักตกปลาไม่ได้ตั้งค่าเบรกที่เหมาะสมไว้แต่แรก โอกาสแห่งความผิดพลาด และไม่ได้ตัวปลาจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากขึ้น ดังนั้นการตกปลาในเขื่อน หรือหมายธรรมชาติ นักตกปลาควรตั้งค่าเบรกจากรอกในระดับที่ค่อนข้างแข็งเอาไว้ก่อน ที่ปลาจะเข้าชาร์จจะเหมาะสมที่สุด สภาพหมาย บึง หนอง หรือหมายที่มีสภาพรกร้าง การตั้งค่าเบรกในสภาพหมายเช่นนี้ นักตกปลาควรตั้งค่าเบรกให้แข็งพอสมควรเช่นกัน เพราะในหมายที่มีพื้นที่รก อุปสรรคใต้น้ำเยอะ การเอาตัวปลาขึ้นจึงเป็นเรื่องยากตามมา นักตกปลาที่มีความชำนาญ จึงมักจะใช้วิธีการสู้ปลา ด้วยการงัดปลาขึ้นสู่ผิวน้ำให้ได้เร็วที่สุด เพื่อควบคุมปลาให้พ้นจากสวะใต้น้ำ โดยหมายลักษณะนี้ นักตกปลาจะต้องอาศัยการตัดสินใจที่รวดเร็ว อุปกรณ์ที่ไว้ใจได้ และการตั้งค่าของเบรกจากรอกนี่แหละ ที่สำคัญมาก ถือว่าเป็นปัจจัยชี้ขาดของการตกปลากันเลยทีเดียว การตั้งค่าเบรกในรอกให้แข็งไว้ก่อน ที่ปลาจะเข้าชาร์จนั้น จะทำให้ปลาลากสายออกไปได้ยาก และโอกาสที่ปลาล่าเหยื่อจะมุดก็จะมีน้อยลง การอัดปลาเพื่อให้ปลาขึ้นสู่ผิวน้ำจะทำได้อย่างต่อเนื่อง หากนักตกปลาตั้งค่าเบรกไว้เหมาะสมแต่แรก การตกปลาจากฝั่งที่จำเป็นต้องงัดปลาเข้าฝั่งไปพร้อมๆกับสวะ หรืออุปสรรคบริเวณริมตลิ่ง แรงงัดของคันจะถูกกำหนดโดยค่าเบรกที่เราตั้งไว้ หากตั้งค่าเบรกไว้แข็ง จนสายไม่สามารถจะออกจากรอกได้อย่างสะดวกแล้ว power จากคันเบ็ดก็จะช่วยงัดปลาและสวะต่างๆ ให้เข้าฝั่งได้ง่าย แต่หากเบรกแข็งมากเกินไป จนคันออกแรงงัดสูง ความเสี่ยงและโอกาสที่สายจะขาดก็มีมากขึ้นตามมาเช่นกัน ดังนั้นในหมายที่รกร้าง พื้นที่แคบ และหมายมีสภาพเลวร้าย ข้อจำกัดเหล่านี้ทำให้นักตกปลาที่มีความชำนาญ จะเลือกการตั้งค่าเบรกให้แข็งพอสมควร เพื่อลดความเสี่ยงในการสูญเสียปลาหลังจากที่ปลาเข้าชาร์จเหยื่อ 2. การตั้งค่าเบรคให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ การตั้งค่าเบรคของรอกให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ในที่นี้ คือเหมาะสมกับรอก คัน สาย และเหยื่อปลอม คัน รอกและสาย ถูกกำหนดสเปคมาแล้วจากผู้ผลิต เช่น คันเบ็ดนี้เหมาะสมกับสายกี่ปอนด์เช่น 6-14 8-17 10-20 และ 15-30 เป็นต้น รอกก็มีไซส์ของ spool ที่จุสายที่เหมาะสมได้กี่ปอนด์ เช่น 8 ปอนด์140 เมตร 10 ปอนด์120 เมตร 12 ปอนด์100 เมตร เป็นต้น สายประเภทต่างๆ มีขนาดแรงดึงกี่ปอนด์ ดังนั้นเรื่องของขนาดและความเหมาะสมของอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ให้ match กันนั้น เป็นเรื่องพื้นฐานที่นักตกปลาทราบกันดีอยู่แล้ว แต่เรื่องที่จะเอามาพูดต่อไปนั้นก็คือ การตั้งเบรกที่เหมาะสมกับการตกปลาด้วยเหยื่อปลอม ซึ่งการตั้งเบรกถือว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งของการตกปลา การตกปลาด้วยชุดอุปกรณ์ชุดเล็ก และชุด ultralight นั้น นักตกปลาด้วยเหยื่อปลอม ควรกำหนดค่าของการตั้งเบรกไว้แค่ปานกลาง และไม่ควรให้แข็งมากเกินไป เพราะอุปกรณ์ระดับเล็ก มีโอกาสที่สายจะขาดสูงมากกว่าอุปกรณ์ระดับชุดปานกลางหรือใหญ่ แต่คันเบ็ดระดับปานกลางหรือแม้แต่คันใหญ่ ก็ไม่ใช่ว่าสายจะไม่มีโอกาสขาดเลย เพียงแต่มีโอกาสน้อยกว่าชุดอุปกรณ์ขนาดเล็กนั่นเอง และส่วนมากคันที่มี weight แข็งและใหญ่ จะเกิดโอกาสปลาหลุดมากกว่าสายขาด ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของนักตกปลาด้วย การตั้งค่าเบรกให้เหมาะสมกับชนิดเหยื่อและชนิดปลา หากเป็นเหยื่อปลอมที่ต้องสร้าง action ด้วยการกรอสายด้วยความเร็วสูง ยกตัวอย่างเช่น การตกกระสูบชะโดตามเขื่อน ด้วยการปั่นเหยื่อ spoon หรือเหยื่อใบพัด ที่ต้องอาศัยรอบจัด นักตกปลาควรตั้งค่าเบรกเอาไว้ที่ระดับปานกลาง และค่อนข้างแข็งเอาไว้ก่อน เนื่องจากเหยื่อปลอมที่ต้องอาศัยการสร้าง action ด้วยรอบสูงนี้นั้น เมื่อปลาพุ่งเข้ากินเหยื่อประเภทนี้ มันจะชาร์จเหยื่อค่อนข้างแรง และมุดลงน้ำอย่างรวดเร็ว การตั้งค่าเบรกให้แข็ง จะช่วยลดความรุนแรงจากการโฉบกระชากของปลาในจังหวะแรกได้ดีกว่าการตั้งค่าเบรกที่อ่อนเกินไป เพราะนักตกปลาอาจจะโดนปลาลากสายออกจากรอกไปไหนต่อไหน หรือสะบัดเหยื่อหลุดผ่ามุดเข้าต่อเป็นต้น และการปรับเบรกให้แข็งขึ้นทีหลังนั่นแหละ ที่อาจนำสู่ความผิดพลาดในจังหวะที่กำลังพะว้าพะวงงงงวย อาจทำให้เราต้องพลาด trophy ปลาใหญ่ในวันนั้นไปก็ได้ ในกรณีเหยื่อปลอมประเภทผิวน้ำ เช่น popper หรือเหยื่อ hard bait ประเภทต่างๆ ปลาล่าเหยื่อที่เข้าชาร์จเหยื่อผิวน้ำจะเข้าชาร์จด้วยความรุนแรงมากเช่นกัน นักตกปลาควรตั้งค่าเบรกให้แข็งไว้ก่อน หากเป็นเหยื่อปลอมที่ต้องกรอด้วยการกรอสายด้วยความเร็วระดับปานกลาง หรือพวกเหยื่อ swimbait ก็ควรตั้งระดับเบรกไว้ที่ปานกลาง แต่ไม่ต้องแข็งจนเกินไปนัก เนื่องจากการเข้าชาร์จเหยื่อปลอมประเภทนี้ โอกาสที่ปลาจะชาร์จเหยื่อด้วยความรุนแรง มีไม่มากเท่ากับเหยื่อปลอมที่ต้องสร้าง action ด้วยความเร็วสูง แต่ก็ไม่ควรตั้งค่าเบรกให้อ่อนเกินไป ในกรณีของเหยื่อปลอมที่สร้าง action ด้วยการกรอช้าๆ หรือเหยื่อปลั๊กที่มีขนาดเล็ก นักตกปลาไม่ควรตั้งค่าเบรกแข็ง เพราะจะทำให้ปลาหลุดเอาได้ เนื่องจากอุปกรณ์ที่ใช้ตกปลาด้วยเหยื่อลักษณะนี้จะมีขนาดเล็ก ตัวเบ็ดของเหยื่อปลอมก็มีขนาดเล็ก การตั้งค่าเบรกแข็งเกินไป จะทำให้มีโอกาสสูญเสียปลา จากจังหวะที่ปลากินหรือกระชาก นักตกปลามือโปรในต่างประเทศ มีเทคนิคการใช้เหยื่อปลอมขนาดเล็ก ที่ว่ายช้าๆด้วยการตั้งค่าเบรกให้อ่อน และวัดซ้ำอีกทีเมื่อปลาชาร์จเหยื่อเข้าไปแล้ว หลายครั้งที่นักตกปลาเอาปลาขึ้นมาได้ ก็จะพบว่าเหยื่อขนาดเล็กจะเข้าไปอยู่ในปากด้านในของปลา ซึ่งโอกาสที่ปลาจะหลุดเพราะเหยื่อมีขนาดเล็กก็จะมีน้อยลง ดังนั้นนักตกปลาระดับโปรในต่างประเทศ ที่ใช้อุปกรณ์ตกปลาและเหยื่อขนาดเล็กจะนิยมตั้งค่าเบรกให้อ่อน เพื่อให้ปลาฮุบเหยื่อไว้ในปากและลากออกไปในไม้แรก หลังจากนั้นจึงค่อยๆ ปรับเบรกสู้ปลาให้เหมาะสมทีหลัง ไม่ควรมองข้าม การตั้งค่าเบรกเป็นสิ่งที่นักตกปลาด้วยเหยื่อปลอม ไม่ควรละเลยหรือมองข้าม เพราะการตกปลาด้วยเหยื่อปลอม แตกต่างจากการตกปลาหน้าดิน ที่ตั้งค่าเบรกเอาไว้ หลังจากที่เราตีเหยื่อไปแล้ว การตกปลาด้วยเหยื่อปลอม จึงต้องอาศัยเทคนิคหรือทริคต่างๆ มาช่วยให้ได้ปลามากกว่าวิธีการตกปลาหน้าดิน เรื่องของการตั้งค่าเบรก จึงเป็นเรื่องที่นักตกปลาควรใส่ใจในรายละเอียด เพื่อช่วยให้การตกปลาง่ายและสะดวกขึ้น นอกจากนี้มันยังทำให้นักตกปลาพบความผิดพลาดน้อยลง นักตกปลาระดับโปรในต่างประเทศ ให้ความสนใจและวิจัยในเรื่องนี้มาก่อนแล้วอย่างจริงจัง หลายครั้งเราจึงพบเห็นว่า นักตกปลาในต่างประเทศนั้นจะเลือกใช้คันและเวทอุปกรณ์ แต่ละชนิดที่เหมาะสมกับเหยื่อปลอมแต่ละประเภท หรือแม้แต่เหยื่อประเภทเดียวกัน แต่คนละไซส์หรือคนละสี ก็ยังใช้อุปกรณ์แยกจากกันด้วย ข้อควรระวังที่สำคัญสำหรับมือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาด้วยเหยื่อปลอมหรือตกปลาด้วยวิธีอื่น ในขณะที่ปลาชาร์จ หรือจังหวะที่ปลากระชากสาย อย่ารีบปรับเบรกทันทีในขณะที่ปลากำลังลากสายออกไป รอให้ปลาลากจนหยุด หรือแรงของการกระชากสายของปลาแผ่วลงเสียก่อน จึงค่อยๆ ปรับระดับเบรก จะเป็นวิธีที่ลดความสูญเสียของอุปกรณ์ และเจ้าตัวโทฟรีได้ดีที่สุด สวัสดีครับ